คนครับ สวัสดีวันนี้นะเออคือ สิ่งที่ผมรอคอยมาตั้งนานแต่ไม่เคยอ่านให้ท่านผู้ชมดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่
ทุกคนเห็นลูกอมผมไหม
อยู่ตรงนี้แหละ
เห็นลูกอมใช่ไหม เห็นลูกอมผมใช่ไหมมันมีอยู่ ร้อยสองอัน ซึ่งมันเป็นอะไรไม่ได้เลยที่ผมจะทำนั่นก็คือไปหนึ่งขอไปทำ iPad ให้น้องก่อนนะครับ เป็นอะไร
มันไม่มา
ไปหนึ่ง restart ดิ
โอ้นี่ นี่โป
มาแล้วมาแล้วรอก่อน โอเคครับ โอเคครับแป๊บนึงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
ดูคิวเฟรมดิ
เออ
เออ โอเคนะครับ ตอนนี้
อยากให้
คนเห็นนี่ใช่ไหม มันเป็นตัวมิ้นท์ใช่ไหม รออยู่ที่ร้อยลูกอมนะ มันเหมือนจะเป็นลูกอมมิ้นท์นะ <laughs> มา ซื้อได้ไหม อืม กด ปั๊บ เออฮือ อม เดี๋ยว อ๋อใช่ได้แล้วโอ้โห สุดยอด มันสามารถเสริมพลังให้ต้นถั่วแต่ละตัวได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Pea Shooter ธรรมดา อ่า แล้วก็ Repeater นี่ก็ได้ อ่า นี่ อ่านว่าอะไร เอิม ทรี Pea Shooter มีอะไรอีก แบบเป็นตระกูล Pea Shooter นี่นี่นี่ พีพูดใช่ปะพีพูด
เหมือนหนูเลย
นี่ นี่ด้วยปะน่าจะเป็นตระกูลต้นถั่วแบบนี้ น่าน่าจะประมาณนี้แหละ เฮ้ย หรือมันอาจจะเสริมได้ ถ้าเสริมได้ epic มาก แต่ว่า ได้มาแล้วร้อยกว่าลูกอม
เออ เหมือนกันเลย
แค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย โอ้ my god กว่าจะ